เข้ามาพยายามจะ ทำอะไรบางอย่าง มอสก็แอบไปอมลูกอมมาคือได้กลิ่นลูกอมหอมมาก
อ๋อ
Painted by the dawn, blushing like your face, I keep that one forever in my memories.
ปึ้งแล้วพอลินหันมาอึ๊บ มันก็จะเต็มไปด้วยน้ำตาหยดน้ำตาช้าลงหน่อยได้ไหมช้าลงหน่อยได้ไหม แล้วก็จะร้องไห้
เมื่อกี้เป็นซีนแบบร้องไห้เป็นยังไงบ้างฮะ
พูดเลยว่าลึกๆนะครับแอบกดดันมากครับเพราะว่าไม่ได้แบบเล่นซีนดราม่ามานานมากแล้วอะครับแบบ2 ปีแล้วอันนี้ก็เหมือนน่าจะเป็นครั้งแรกที่เข้าแล้วเป็นดราม่าก็เลยรู้สึกว่ากดดันนิดนึงครับ แต่ก็ด้วยความที่เราอะเข้าใจตัวละครที่ตั้งใจมาโดยตลอดแล้วก็โดนใส่ร้ายโดนอะไรก็แล้วแต่จนเกิดซีนนี้เราก็รู้สึกว่า เราก็ทำให้ตัวละครมันรู้สึกถึงอารมณ์นั้นมากที่สุดมันอาจจะแบบไม่ได้ฟูมฟายแต่มันคือรู้สึกเสียใจน้อยใจแล้วก็ทำให้คนที่รักอะไรเงี้ยต้องแบบเดือดร้อนเพราะลินเป็นคนที่แคร์คนอื่นมากไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนรอบข้างหรือกระทั่งพี่ซันที่กำลังเข้ามาอยู่ในชีวิตลินตอนนี้ก็แคร์เขามากๆเพราะฉะนั้น เหมือนเรารักเขามากแล้วเราทำให้เขาผิดหวังมันก็รู้สึกเสียใจแล้วก็ทำให้เขาเดือดร้อนอีกด้วยมันก็เลยยิ่งรู้สึกแย่ครับก็เลยเกิดเป็นซีนนี้
มันจะมีนิดนึงครับตอนที่อันนี้ภาพเบื้องหลังถ่ายไว้ก็คือตอนที่แบบที่ซันจะดึงหน้ามานี่คือตอนเราเก่งไว้ใช่ไหมยังไม่พร้อมใช่ไหมเล่า
อ๋อใช่คือตอนที่มอสกำลังจะดึงหน้าเราขึ้นใช่ไหมแล้วเราก็คิดในใจอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
เออ
มันยังไม่ได้เพราะว่าเวลาน้ำตาผมไหลใช่ไหมมันจะไม่ได้ไหลแบบหยดแบบทีหนึ่งหลายหลายครั้งอ่ะ
อ่า อืม
มันจะค่อยๆไหลค่อยๆไหลแล้วถ้าผมก็เลยกะว่าจังหวะที่เงยขึ้นน่ะน้ำตาไหลพอดีมันจะได้สวย
อืม
ใช่ไม่งั้นเราร้องไห้ไป มีแค่ตาแดงเนี่ยมันก็ไม่สวยอ่ะก็เลยตั้งใจแบบนั้น
นี่ <laughs> บอสก็พยายามจะดึง
ก็เป็นนี่เลยเป็นหนังตลก
แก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 
นั่นไฮโซเอลลี่คู่หมั้นท่านประธานปะแก
ใช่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 ฉันว่าฉันเคยเห็นมาดามหวังลงรูปคู่อยู่นะแก
อืม
แล้วนี่จะไปไหน
วันนี้จะไป ที่ถ่ายครับ <laughs> จะไปหน้าเซตนะครับ และนี่ทุกคน
เฮ้ยโอ้โหเปิดตัวครับ
Mercedes นะฮะฝากด้วย Mercedes เป็นเพื่อนผมเองนะครับวันนี้เขาจะมารับบทเป็นออลลี่
อาลี่นะคะ
แล้วมั่นใจว่าซีรีส์ on ต้องโดนทัวร์ลง
ที่จัดลดราคาตอนนี้
อ๋อคนนี้ไงที่ไปขังกับพี่ซันเนี่ย
คุณไม่เห็นต้องลงมาด้วยตัวเองเลยนี่ครับ
คุณซันรับนัดสักทีจะไม่มาด้วยตัวเองได้เหรอ รอวันนั้นนะคะ ซีนเมื่อกี้ก็คือไป ให้ผลประโยชน์กับคนบางคนมา ถึงแม้ว่าเบื้องหลังจะออกหลังถ่ายก็เถอะ เห็นแล้วอย่าลืมคิดยังไงอย่าลืมพิมพ์บอก
อาจจะมีดราม่าไหมครับกลัวทัวร์ลงไหม
ไม่
โอเค
แต่ว่าเราดูไปก่อนนะคะ
โอเคครับ
ฮะ ไม่เจอเหรอ
อยู่ห้องเก็บเอกสารไม่เจอเลยว่ะ
มึงหาดีแล้วใช่ปะ เดี๋ยวกูขึ้นไปหาข้างบน ถ้ามึงมีเบาะแสอะไรอ่ะมึงโทรมาหากูด่วนเลยนะเว้ย โอเค
ตอนนี้ผมอยู่ในซีนที่ กำลังทำภารกิจสำคัญก็คือ มาหาของในโซนจิวเวลรี่แผนก มาดูกันว่าผมจะเจออะไร เสียงดังไม่ได้ครับ เดี๋ยวคนอื่นเขาได้ยิน
ไม่ได้มาขโมยอะไรใช่ไหม
ไม่ เอาใจช่วยผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มทำภารกิจนะครับ
ลองจินตนาการจริงๆว่ากุญแจมันจะนี่นะว่า
รีแลกซ์ไหมครับ
ดีมากเลยครับคุณแดด น้ำกำลังอุ่นพอดีเลย
สบายเลย มีอะไรหรือเปล่าครับลิน
คุณแดดครับ ช่วยอาบน้ำให้ลินหน่อยได้ไหมครับ
หลังจากจบกับซีนสำคัญในวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
เป็นซีนที่เคยเล่นมาแล้วอะไรแบบนี้แค่ปรับความแซ่บให้เบาลงให้ดูเป็นแบบนุ่มนวลจากกินเผ็ดกลายเป็นแบบกินให้กลมกล่อมอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นซีนที่ท้าทายนะเพราะว่าที่เราผ่านมาเราเคยผ่านมาแต่แบบเล่าร้อนร้อนแรงอะไรเงี้ยก็โดนครูพี่นัทดุเหมือนกันว่าไหนบอกว่าขอนุ่มนวลไงตะกี้ปาเสื้อเลยอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นซีนที่น่ารักครับแล้วก็เป็นซีนที่ถือว่ายากเหมือนกันนะเพราะ dialogue เยอะมาก dialogue 4-5 หน้าแต่ว่าก็ผ่านไปได้ในเวลาที่แบบไม่ได้นานเท่าที่คิดไว้
ใช่ครับ เขาเรียกว่าติดรุนแรงไงตอนเล่นในซีนเมื่อกี้ก็ soft ลงนุ่มๆ ก็รู้สึกว่าเป็นการแบบลงอ่างด้วยกันแบบโรแมนติกมาก ก็เหมาะที่จะเป็น Sunset x Vibes มากๆ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบความสัมพันธ์ที่มันแบบกำลังดำเนินไป เพราะฉะนั้นก็ฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะครับ บอกเลยว่าอบอุ่นนุ่มนวลโรแมนติก ส่วนใครที่ชอบเซ็กซี่เดี๋ยวรอเจอกันแน่ครับ
อันนี้ถามครับยังเขินๆกันอยู่ไหมฮะ
ไม่ค่อยแล้วฮะไม่ค่อยแล้วฮะชินแล้วนี่ชิน
พูดตรงนะจังหวะที่ถอดเสื้อแล้วเรามองหน้าเดินเข้ามา รู้สึกเขิน เพราะว่าเขาหล่อขึ้น ทำไมหล่อจังเลยวะแบบหล่ออะไรเงี้ย
เขาเหมือนเดิมเขาเหมือนเดิมยังแบบเป็น feel แบบตัวบอบบางเหมือนเดิม
จบฉันไม่น่ารักขึ้นเลย
ก็น่ารักเหมือนเดิมไง
Congratulation นะคะน้องลิน แม่ภูมิใจในตัวลูกมาก ทั้งออกแบบเครื่องประดับให้คุณหญิงอมราพรผ่าน แถมยัง ได้เป็นนายแบบอีกด้วย วันเดียวเองนะเนี่ย
เมื่อกี้เตรียมกันมาอย่างดีนะครับ เลื่อนลงปุ๊บจะเด้ง เกิดปัญหาทางเทคนิคครับ ปุ๊บคนอื่นจุดมาแล้ว ผมกับลูกแก้ว จุดไม่ออกก็แบบ ทำไงวะ กด ดูนิ้วแดงหมดแล้ว ไม่ออก ผมก็เลยกดปุ๊บต้องดึงสลักออก แล้วก็กดออกง่ายๆเลย ติดตามฉากนี้ได้ครับ เป็น ฉากที่น่ารักครับมากครับ โมเมนต์ดี
แล้ว พี่ซันจะทำอะไรเหรอครับ
ก็ดูชุดหนูสิ ถ้าพี่ไม่ติดว่าหนูต้องใส่ถ่ายแบบ พี่ฉีกมันไปแล้ว
เมื่อกี้ก็เขาเรียกว่าเป็น love scene ในห้องแต่งตัวนะครับ ไม่รู้คิดเองหรือเปล่า น่าจะเป็นความฝันของหลายๆคน ที่เวลาเราแต่งตัวสวยเราก็อยากเขาเรียกว่าให้อีกคนนึงเห็นว่าเฮ้ยเราแต่งตัวสวยนะเราก็อยากให้เข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าสำคัญ
เออ มันดูเร่าร้อนมากครับ
มันดูเร่าร้อนใช่แล้วซีนเมื่อกี้ด้วยความที่เราใส่ลูกไม้ด้วยอะไรเงี้ยเขาก็น่าจะชอบแหละมั้งเป็น
อ่า
taste ของเขาอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบเข้ามา พยายามจะ ทำอะไรบางอย่างมอสก็แอบไปอมลูกอมมาคือได้กลิ่นลูกอมหอมมาก
อ๋อโอเค
ใช่แต่ว่า trick ของการเล่นซีนนี้ก็คือเราต้องฉีดน้ำหอม
อืม
เบาๆแต่ว่าต้องหอมเพื่อให้รู้สึกเย้ายวนมากขึ้น
อ่า
เดี๋ยวเอาเคล็ดลับน้ำหอมยั่วยวนมาฝากนะครับ
โอเค
วันนี้ไม่ได้หยิบไว้ตรงนี้เดี๋ยวถ้าเจอแล้วเดี๋ยวจะมาโชว์ทุกคนนะครับว่ามันคือยี่ห้ออะไร
แกพูดก่อน มาวันครับ สวัสดีนะครับผม พอดี ผมลืมบทนะครับสักครู่นะครับ
เกิดอะไรขึ้นกับแซมอะครับ
ไป
คือ พูดเถอะ
ไม่ไหว
คือแซม
หมายถึงคุณแซมเหรอคะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
เจอกันนะคะ
เป็นไรกันเนี่ย
ไปครับครับทำไมทุกคนเปลี่ยนไปกับแซมครับเกิดอะไรขึ้น
คือเรื่องของเรื่องคือโป๊ะแตกอะครับ คุณแม่มาที่บริษัทแล้วเจอเราอยู่พร้อมกับทุกๆคน แล้วทุกคนเลยรู้ว่าความลับว่าจริง ๆ แล้ว ผมเป็นรองประธานบริษัท จิวเวลรี่ซีเรียสนิดหนึ่งนะเนี่ยทุกคนแบบเปลี่ยนไปหมดเลย แต่ผมปกตินะแต่ทุกคนเปลี่ยนอะ
คิดว่าเรื่องนี้มันเคยเกิดกับชีวิตจริงหรือไหมแบบว่าเด็กๆเราเคย
เคยเกิดขึ้นครับ ตอนนี้เลยครับ จริง ๆ แล้วตอนนี้ผมเป็นประธานบริษัท บริษัทไหนไม่รู้แหละ เป็นไว้ก่อน
พี่ปริม พี่ปริมจะกลับแล้วเหรอคะ หรือพี่ปริมจะลงไปทำงานต่อข้างล่าง ให้พิมช่วยถือไหมคะ ไม่ต้อง พี่ปริมจะลงไปทำงานข้างล่างแน่เลยอ่ะ ให้พิมช่วยเธอ เธอกลับไปเถอะ พี่ปริม
ซีนเมื่อเช้านะคะก็คือพิมพยายามที่จะช่วยงานพี่ปริมค่ะแต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะคะพี่ปริมกลับมาสะดุดความสวยความน่ารักของพิม
เขาเรียกตื้อตื้อจนตกบันได
ก็เพราะว่าเราสวยเกินไปหรือเปล่า
ก็ถอยถอยไปตกหลุมรักขึ้นไม่ไหว
แล้วเจ็บจริงไหม
เจ็บใจค่ะ
เจ็บใจทำไมคะ
ต้องการคนดูแล
หรือว่านี่เป็นแผน
ก็ถ้าดูแลได้ก็ดีค่ะ
แต่จะบอกว่าซีนต่อไปอะค่ะหลังจากที่ พี่ปริมตกบันไดแล้วนะคะเขาทำพิมพ์ ซึมซึม หงอยหงอย
หลังจากที่พี่ปิมตกบันไดแล้วเขาทำพิมพ์ตกหลุมรัก จบ
จังว่าจัง <laughs> ก็ต้องติดตามดูนะคะจะบอกว่าสนุกทุกตอนทุก
ใช่ค่ะ
EP เลยแล้วก็มีหลากหลายอารมณ์เลยนะคะเป็นมิติมากๆก็ขอฝากเรื่อง
ฝากเพียงชลาลัยหรือ Sunset XY ไปด้วยนะคะ
แล้วเจอกันค่ะ
Your pink painted by the dawn, brushing like your face, I keep that one forever in my memories. I love the tender light that's shining on your body.